สวัสดีครับก็กลับมาพบกับรายการ เอ เอส League เช่นเคยครับวันนี้ผมก็มีข่าวสารของโซนภาคใต้มาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันว่าวันนี้มีข่าวสารของทีมใดกันบ้างครับครับเราไปเริ่มกันที่ข่าวแรกครับเป็นความเคลื่อนไหวของทีมปืนใหญ่ลังกาสุกะปัตตานี เอฟ ซี ครับทีมรองจ่าฝูงในศึกดิวิชั่นสองโซนภาคใต้หลังจากยังคงไม่สามารถทำการฝึกซ้อมได้แบบเต็มรูปแบบครับเนื่องจากผู้เล่นยังคงอยู่ในช่วงถือศีลอดทำให้ขณะนี้ทำได้เพียงรักษาสภาพร่างกายให้สมบูรณ์ที่สุดเพื่อรักษาโควต้าให้กับทีมที่จะได้ไปเล่นในรอบเพย์ออฟและเป็นหนึ่งในสองสิบสองทีมที่จะผ่านเข้าไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนลีกโดยล่าสุดจากการเปิดเผยของโค้ชบูบูโคลีดือเละกุนซือใหญ่ปัตตานี เอฟ ซี กับผู้สื่อข่าวว่ากับอีกห้าเกมที่เหลือของทีมถือว่ามีความสำคัญมากในการรักษาอันดับที่สองเพื่อไปเล่นเพย์ออฟเพราะถ้าทีมสามารถผ่านเข้าไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนลีกได้ทางบริษัทประกันชีวิต เอ เอ จะเพิ่มงบประมาณให้ส่วนนี้อีกและอาจรวมถึงในฤดูกาลหน้าด้วยแต่ในเรื่องของตัวเลขยังคงไม่แน่นอนว่าจะเป็นเท่าไหร่โดยต้องขึ้นอยู่กับผลงานของสโมสรซึ่งน่าจะเป็นเหมือนแรงผลักดันที่ดีให้กับนักเตะที่ลงสนาม นอกจากนั้นเฮดโค้ชปืนใหญ่ลังกาสุกะยังได้กล่าวต่ออีกว่าค่อนข้างเสียดายที่ไม่ได้ผู้เล่นใหม่เข้ามาเสริมทัพเพิ่มโดยพลาดได้ตัวของดุสิตหนองประทุมผู้เล่นของหาดใหญ่ เอฟ ซี มาร่วมทัพในวินาทีสุดท้ายหลังตกลงค่าเหนื่อยกับนักเตะไม่ได้เนื่องจากดุสิตรับเงินเดือนอยู่ที่หาดใหญ่ค่อนข้างสูงซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากแต่ก็ยังพอมีข่าวดีอยู่บ้างเมื่อศรัทธาเจสูผู้เล่นตัวเก่าหายเจ็บกลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ตามปกติและน่าจะทำให้ทีมกลับมาแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมต่อกันที่ข่าวที่สองครับเป็นความเคลื่อนไหวของทีมกิจพิฆาตยะลา เอฟ ซี ทีมบ๊วยของศึก เอ เอส League Division สองโซนภาคใต้ที่ยังคงทำได้เพียงการฝึกซ้อมเบาๆเพราะนักเตะในทีมอยู่ในช่วงถือศีลอดของเดือนรอมฎอนทำให้ขณะนี้ทำได้เพียงรักษาสภาพร่างกายให้ฟิตสมบูรณ์ก่อนที่จะกลับมาฝึกซ้อมแบบจริงจังอีกครั้งเพราะเพราะยังมีโปรแกรมหนักรออยู่ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้โดยจากการเปิดเผยของพรรคพชนันรัศมีกุนซือยะลา เอฟ ซี กับผู้สื่อข่าวว่ากับการแข่งขันอีกห้าเกมที่เหลือคงต้องกระตุ้นให้ลูกทีมเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดเพื่อขยับอันดับขึ้นไปอยู่ในกลางตารางและเป็นการเรียกสปอนเซอร์ที่จะเข้ามาในอนาคตเพราะจนถึงตอนนี้ทางบอร์ดบริหารของสโมสรได้ยืนยันมาแล้วว่าจะมีงบประมาณเพิ่มขึ้นอย่างน้อยอีกเท่าตัวจากเมื่อฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนเพราะเป้าหมายในฤดูกาล สองพันสิบสาม คือพื้นที่แชมเปี้ยนลีกเท่านั้นซึ่งก็ได้มีการวางแผนไว้บ้างแล้วเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นเฮดโค้ชยะลา เอฟ ซี ยังกล่าวต่ออีกว่าโดยในช่วงของการหยุดพักของเดือนรอมฎอนในโซนภาคใต้นั้นตนและผู้จัดการทีมได้เดินทางไปดูฟอร์มของผู้เล่นในหลายๆทีมที่จะนำเข้ามาเสริมทัพในฤดูกาลหน้าซึ่งทั้งหมดจะเป็นทีมในหัวตารางและที่จะเน้นหนักก็คือตำแหน่งของศูนย์หน้าที่เป็นปัญหาของทีมอยู่คือเรื่องการเข้าทำประตูซึ่งอย่างน้อยต้องมี สองถึงสาม รายที่จะดึงตัวเข้ามาร่วมทัพและอีกจุดหนึ่งคือตำแหน่งผู้รักษาประตูที่ถือว่าขาดแคลนมากโดยอาจเล็งไปที่ทีมพิจิตร เอฟ ซี ที่ถือว่ามีผู้เล่นดีๆอยู่หลายรายบวกกับอายุยังน้อยด้วย ครับแล้วนี่ก็เป็นข่าวสารของทีมปัตตานี เอฟ ซี ครับกับทีมยะลา เอฟ ซี ที่เป็นความเคลื่อนไหวในช่วงที่ทั้งสองทีมหยุดพักในของเดือนรอมฎอนครับและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวทั้งหมดครับวันนี้เวลาหมดแล้วผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ